เออฟังนะเรื่องสุดท้ายความผิดที่ชีวิตของมันมีจริงไหมมีแค่คำสวยๆความเชื่อ Yeah, let's talk about it. รัก มันเริ่มจากหัวใจแต่ใจก็ขายได้ศรัทธามันกำแพงใหญ่แต่พังได้ง่ายเงิน คือเสียงที่ดังที่สุดในห้องนี้ Truth เดินเงียบๆไม่มีใครฟังสักทีบนถนนไม่มีใครสนกฎหมาย Justice อยู่ในหนังสือแต่โลกจริงมันต่างไปเกมนี้มีเจ้ามือคุมไพ่ทุกใบ ไม่มีเงินก็เหมือนแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มรักโดนซื้อศรัทธาโดนหลอกเงินมันค้ำโลกความจริงเลยออกนอก ความยุติธรรมมีแต่ในกฎหมายถ้าคุณอยู่ข้างบนคนก็ไม่กล้าทำร้าย เมื่อมีไฟแต่ใจคนมืดทองอยู่ในมือแต่คนจะเลือดหยด ทุก handshake fake ทุกรอยยิ้มมี snake ทุกฝันที่ขายเขาก็พร้อมจะ take รักคือพนันศรัทธาคือเดิมพัน Money is king อย่าลืมในทุกวัน Justice บอกแต่แอบมองผ่านหน้ากากยกแต่ดาบแค่ตอนที่คุณมีเงินมากพอฝาก รักก็โดนซื้อศรัทธาโดนหลอกเงินมันค้ำโลกความจริงเลยออกนอก ความยุติธรรมมีแต่ในกฎหมายถ้าคุณอยู่ข้างบนคนก็ไม่กล้าทำร้าย รักถ้าไม่มีเงินมันก็แค่เรื่องสั้นศรัทธาถ้าเจอความจริงก็พังในวันนั้นเงินทำให้คนยิ้มทำให้คนรัก แต่ก็ทำให้คนแทงกันลับหลังแบบไม่พัก Justice ฟังดูสวยแต่มันคือ illusion Truth ไม่มีค่าถ้าขัดกับ conclusion โลกนี้มีได้แฟร์กับคนมีพลังและพลัง มันซื้อได้ด้วยเงินทั้งนั้น Love's just a game, deals in the dark, face a lost spark, buried in the park. Money's the ruler, power in the stack. Justice a myth when the systems crack. Truth get twisted, lies selling well. Hearts cold as ice in a private hell. Voices silenced when the money talks. Freedom chained in the city blocks. Chasing dreams, but the game's a trap. Caught in the web, no way to snap. Justice blindfolded, turned away. Truth's on sale, price you gotta pay. Money's the master, love's just a slave. Faith's a light fading in the grave. Wake up quick, see the masquerade, or stay lost in the shade they made. รักก็โดนซื้อศรัทธาโดนหลอกเงินมันค้ำโลกความจริงเลยออกนอก ความยุติธรรมมีแต่ในกฎหมายถ้าคุณอยู่ข้างบนคนก็ไม่กล้าทำร้าย